มีคนว่านี่อ่านหนังสือมาร้อยปีที่แล้วหรือว่าทวิตเตอร์
อืม
แล้วเขาก็วกกลับมาที่ภูมิปัญญาของสังคมไทย การที่มหาวิทยาลัยของเราขาดวิทยาการว่าด้วยศาสตร์ปรัชญาก็ดี การที่สามัญศึกษาขาดหลักสูตรเกี่ยวกับสังคมวิทยาก็ดี บนสอธรรมยศบน ว่ามหาลัยเราไม่สอนปรัชญากับไม่สอนสังคมวิทยา เป็นความผิดมหันต์และอภัยให้ไม่ได้ของกระทรวงศึกษาธิการและสภามหาวิทยาลัย
โอ้โห
นี่ถ้าสอธรรมยศอยู่สมัยนี้นี่คงคงด่าด่ารัฐมนตรีชำเพราะเป็นเหตุใหญ่ที่ทำให้ขาดความรอบรู้ทางสมรรถภาพเทียมทันโลก
อือหือ
จากพศสองสี่เจ็ดห้าถึงปัจจุบันนี้คือประมาณสองสี่เก้าห้าเนาะเรามีบัณฑิตประเภทด็อกมาติกเรามีแต่การแสดงสีของเสื้อปริญญาว่าเป็นเมธีว่าเป็นคนดีแต่ก็เป็นคนที่ช่วยไม่ให้ประเทศสยามไม่มีอารยธรรมที่ล้าหลังมิได้ ในที่สุด
อืม
มีแต่เมธีมีแต่คนดีแต่ไม่สามารถนำพาประเทศให้พ้นจากความล้าหลังและเข้าสู่ความเป็นอารยธรรมของโลกได้ <laughs>